ฝันเห็นงูหลายตัวมีความหมายว่าอะไร คำถามนี้จะหมดไปเพราะเรามีคำตอบไว้ให้คุณแล้ว การฝันเห็นงูหลายตัว โดยส่วนมากแล้ว ความฝันนี้ถือเป็นความฝันหนึ่ง ที่ถูกตีความว่าเป็นฝันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะจะเป็นสัญญาณเตือนเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่จะเข้ามา ทั้งแผนการจากศัตรู การถูกนินทาว่าร้าย แต่บางครั้งก็สามารถตีความว่าเป็นความฝันในแง่บวกได้เช่นกัน แต่การจะบอกได้ว่าฝันที่คุณฝันนั้นเป็นฝันดีหรือว่าฝันร้าย มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวหรือสภาพแวดล้อมที่ฝันถึง เช่น ฝันเห็นงูหลายตัวอยู่ในน้ำ หมายถึง การหลงมัวเมา งมงาย โดยขาดความรู้ความเข้าใจที่แจ่มแจ้ง ซึ่งสิ่งนี้อาจจะทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นได้ ความฝันนี้จึงเหมือนสัญญาณบ่งบอกให้คุณมีสติ หนักแน่น และอย่าหลงไหลไปกับอะไรง่ายๆ ช่วงนี้สิ่งล่อตาล่อใจเยอะ จงตั้งสติให้มั่น ฝันเห็นงูหลายตัวอยู่เต็มพื้นดิน หมายถึง ความฝันนี้จะเป็นสัญญาณของการทรยศ บางทีคนใกล้ชิดอาจจะทำให้คุณเกิดความทุกข์หรือเกิดปัญหา ฝันว่าฆ่างูหลายตัว หมายถึง คุณอาจจะเจอกับความขัดแย้งที่รุนแรงและเจ็บปวด ดังนั้นเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เผชิญหน้ากับเรื่องที่จะเกิดขึ้น แต่จงมีสติให้มากๆ และรักษาจิตใจของตัวเองให้ดี อย่าปล่อยให้อารมณ์ด้านลบครอบงำมากจนเกินไป ฝันเห็นงูหลายตัวตกลงมาจากท้องฟ้า หมายถึง ความฝันนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าผู้มีอำนาจมากกว่าจะทำร้ายคุณ ช่วงนี้คุณจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ยากลำบาก แต่จงอดทนและต่อสู้อย่างกล้าหาญและชาญฉลาด จะช่วยให้คุณอยู่รอดและผ่านอุปสรรคไปได้ ฝันว่ากำลังเลี้ยงงูหลายตัว หมายถึง หนทางที่เคยยากลำบากหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นก็จะมีทางออก ชีวิตที่เคยลำบากกำลังจะพลิกผัน ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จกำลังจะเข้ามาหา ฝันเห็นงูหลายตัวอยู่ในบ้าน หมายถึง ในครอบครัวกำลังจะเกิดเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่ขึ้น ฝันว่าเหยียบงูหลายตัวบนถนน หมายถึง จงระมัดระวังการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากทางใจ จนส่งผลออกมาทางร่างกาย ระวังจะมีใครบางคนเข้ามาแทนที่หรือมาแย่งโอกาสที่ดีทางธุรกิจไป ฝันเห็นลูกงูหลายตัวอยู่บนพื้น หมายถึง คุณมีคนอิจฉาริษยาอยู่รอบตัวมากมาย ให้ระมัดระวังคำพูดในการสื่อสาร ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม เพราะคำพูดที่ออกมาแบบไม่คิด หรือไม่ทันได้คิดให้รอบคอบ อาจจะชักนำอันตรายมาสู่ตัวคุณได้ เป็นผู้ชายและฝันเห็นงูหลายตัว หมายถึง คุณกำลังมีศัตรูในหมู่ผู้หญิง จงใช้ความระมัดระวังให้มากกับเพื่อนร่วมงาน หรือคนรู้จักที่เป็นผู้หญิง เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้น เป็นผู้หญิงและฝันเห็นงูหลายตัว หมายถึงมีคนอิจฉาริษยา จงระมัดระวังการนินทาว่าร้าย หรือเรื่องที่ทำให้เสื่อมเสีย นอกจากนี้สีของงูที่เห็นในความฝันยังสามารถบ่งบอกถึงสัญญาณบางอย่าง เช่น ฝันเห็นงูสีดำหลายตัว หมายถึงการทรยศหักหลังหรือหลอกลวง ฝันเห็นงูสีขาวหลายตัว หมายถึงจะโชคดีในทุกๆด้าน ฝันเห็นงูสีเขียวหลายตัว หมายถึงการใช้แรงอย่างหนักและเหนื่อย